อืม
ที่จมูกหนูเป็นรูดอฟไหมอ่ะ
ครับ
ทาปากแดงแล้วปากก็สีเลยแล้วก็ยืดสุดจมูกก็เป็นสี เราก็เริ่มเสียวละ
ครับ สำหรับคนที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับเห็นว่าพวกนี้มันทำอะไรกันนะครับก็พวกเราเล่นดนตรีอยากให้ทุกคนมาแบบดูด้วยกันนะครับเพลินๆวันนี้วันแม่นะครับสุขสันต์วันแม่ทุกๆคนด้วยนะครับไม่ว่าแม่คุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ
ค่ะ เรียกว่าจูงมือคุณแม่เข้ามาดูได้เลยนะคะ
ผม ฮะ
สำหรับพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นพื้นที่เปิดใหม่นะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าแถวนี้เนี่ยจุดเด่นของมันคืออะไร ชื่อก็คือ Sky Dining and Mood นะคะเป็นพื้นที่ที่ มีทั้ง ร้านอาหารดีๆให้ได้ทานกันนะคะแล้วก็มีมาดามทุสโซให้ดูนะคะด้านบนมีไอซ์เลนนะคะ แล้วก็มีเพลงเพราะๆให้ฟังตั้งแต่วันพฤหัสถึงวันอาทิตย์
ใช่แล้วครับ
เฉพาะวันศุกร์เท่านั้นนะคะจะมีเป็นศิลปินมาเล่นให้ฟังนะคะ
ครับ
วันนี้เรียกว่าเป็นศิลปินระดับโลก
พวกเรา พวกเราเป็นเกียรติมากครับที่ได้เป็นศิลปินอีกหนึ่งวงที่มาเล่นที่นี่นะครับขอบคุณทุกๆคนจริงๆครับที่มาดูนะครับ ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยได้ไหมครับ
มาดูกันเยอะๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคราวหน้า
ขอบคุณมากมากครับ
เขาจะไม่จ้างนะคะถ้าเกิดมาน้อย
วันนี้ครับอย่างที่บอกเป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งครับผมไม่อยากครับให้ทุกๆคนนะครับคิดถึงคนที่เรารักคนนี้แค่วันนี้วันเดียวนะครับ ผมมีหนึ่งเพลงเพลงนี้ครับที่พวกเราสองคนจะร้องด้วยกันนะครับอยากให้ทุกคนนะครับ ส่งเพลงนี้ไปถึง คุณแม่ของพวกเราทุกๆคนครับ